สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับ ช่อง Assawintime นะครับ วันนี้เรามาสอนเล่นฮีโร่ Rouie นะครับ Rouie ของไอเทมที่ออกก็จะเป็น ล้างนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้ากัน CC หลังจากนั้น จะเป็น The Aegis Slow เกาะเขียวแล้วก็นี่นะครับ Shield of the Lost โดยเป้าหมายของเราเนี่ย ให้ลด cooldown 40% ในชิ้นที่ 3 The Aegis ซึ่งชิ้นนี้ 20% แล้วก็ของ roam 10% นะครับ เป็น 30%ส่วนรูนที่เราจะออกจะเป็นลด cooldown อีก 10% นะครับไหนมาดูกัน รูนของ Rouie ที่เราเซตเอาไว้ ก็จะมี ตัว Golden Body ครับ Protect แล้วก็ Purity ครับ รวมก็คือลด cooldown เป็น 10%เพิ่มความเร็วโจมตี 10%ฟื้นฟูนะครับ เคลื่อนที่ 4%พลังชีวิต แล้วก็เกาะ ตามนี้ครับ ส่วนพลังแฝงนะครับของ Rouie เป็นเซตนี้เลยครับ กัน CC นะครับ แล้วก็ Regen HP mana เมื่อ Assist หรือ Kill ครับ แล้วก็เอาผีเสื้อไว้ตี1ทีครับ ไว้ slow ศัตรูช่วย teamfight ด้วยครับ ลด HP เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 8% แล้วก็เพิ่มเลือดเมื่อฆ่า creep ส่วนแล้วก็วิ่งตรงน้ำครับ Regen HP mana เสร็จนี้เลยครับ เรียบร้อย ต่อไปเราไป ดูกันในโหมดทดลองนะครับ มีบางจุดของ Rouie ที่เราจะพูดถึง
Hi, everyone. I'm Rouie. I love walking towards the city in the evening breeze.
เอาละ ครับ ต่อไปเรามาอัพ skill อัพเงินของเรียบร้อยกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้น มาอธิบาย skill ของ Rouie กันดีกว่าครับ skill 1ครับ แปะไปใบ้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีจุดๆๆ3จุดขึ้นมาเป็นใบ้ แล้วหลังจากนั้นเวลาจะลดลงเรื่อยๆ แล้วก็สามารถใช้อีกทีหนึ่งได้ครับ อันนี้เป็น stun เราก็ผลักเบาๆนะครับ เนี่ยครับ ใบ้ เห็นไหมครับ ใบ้เมื่อวาง skill หลังจากนั้นก็เป็น damage ไป แล้วถ้าใช้อีกทีหนึ่งในเวลาที่กำหนดนะครับ จะเป็นการผลัก ใบ้ แล้วก็ผลักประมาณนี้ครับ ส่วน teamfight ค่อนข้างดีเลยนะครับ skill นี้ อันนี้ลด cooldown 40% นะครับ ถ้าใช้2 skill cooldown เหลือประมาณสัก 5 วินะครับ ใช้ได้อีกรอบ ส่วนต่อไปเป็น skill 2ครับ ใช้ได้2ครั้งเป็น warp ถ้าเพื่อนหนีมาอย่างเงี้ยครับ trick เล็กๆ น้อยๆนะครับ
If I imagine everyone as a pumpkin, I won't be afraid anymore.
ถ้าเพื่อนหนีมาเราวางอย่างเงี้ยครับ dodge train อยู่อย่างนี้นะครับ ยังไงเพื่อนโดนแน่ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนสามารถวิ่งต่อไปในจุดที่กำหนดได้ สมมุติศัตรูอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วเพื่อนหนีมา เราจำเป็นจะต้องวาง skill ประมาณนี้ครับ เพื่อให้เพื่อนวิ่งต่อไปเข้าจุด warp แล้วมันดักพอดีครับ
My name was bestowed upon me
เพราะถ้าเพื่อนยืน แช่อยู่ที่จุดๆนี้นะครับ
by the ancient lava.
รับรองหนีไม่รอดครับ ถ้าวงยังไม่ hook วิธีช่วยเพื่อนนะครับ อย่างที่บอกถ้าเพื่อนหนีมาย้ำอีกครั้งนะครับ skill ไปด้านหลังครับ เพื่อนก็จะได้วิ่งมาปึ๊บเข้าวงพอดีนะครับ มันจะ เป๊ะครับประมาณนี้
When the sun goes down,
แล้วก็ combo
I sometimes step into different dimensions.
เดี๋ยวต่อไปเป็นท่า3ก่อนนะครับ ulti ท่านี้มี damage นะครับ เป็นการเรียกเพื่อนวางปึ๊บ มี damage นะครับ แต่เทนอาจจะเกาะหนามันเลย ไม่เป็นไรครับเราก็กด warp เข้าไปปึ๊บประมาณนี้นะครับ เพื่อนก็กดได้ วิธี combo ของ Rouie นะครับ ในวง fight เนี่ยครับ ให้แปะ skill ป่วนไปเรื่อยๆ แล้วถ้าสมมุติเพื่อนเลือด low ครับ ส่งเพื่อนกลับบ้านครับ เพื่อนเต็มทันทีเลยนะครับ เลือด แล้วก็ warp กลับมาได้ เดี๋ยวเราทำให้ดูครับ
I love walking towards a city in the evening breeze.
สมมุติเราถูกตีอยู่อย่างนี้ นะครับ ถูกตีอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรา warp กลับบ้านปึ๊บเลือดเต็มทันทีนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่ง ถ้าสมมุติเราถูกตี ถูกตี ถูกตี ค่อนข้างถึกนะครับ ไอเทมเซตนี้ เรา warp กลับบ้านแล้วเราก็ เปิด warp ใหญ่ครับ แล้วกด นะครับ มาจุดเดิมได้ทันทีนะครับ แค่นี้เอง combo Rouie ไม่ได้มีอะไรมากครับ เน้นป่วนจังหวะไปเรื่อยๆครับ skill ผลัก skill ผลักเรียกเพื่อนส่งเพื่อนกลับบ้าน ครับผม งั้นไปรับชม trick เล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมกันในเกมนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ช็อตนี้นะครับ เรากำลังเอามังกรกันอยู่ แต่ว่าถูกเห็นโดยฝั่งศัตรูนะครับ จังหวะนี้ แก๊กเห็นแล้วครับ ดึง เราได้มังกรเรียบร้อยนะครับ แต่ดันดึงโดน ทีนี้เราก็เลยต้องเรียกเพื่อนมาให้ครบทุกคนครับ จังหวะนี้เราใช้ ulti ได้ แล้วก็ล้าง skill ulti ของแก๊ก วางใบไปกลางดงครับ ทำให้เขาเล่นได้ลำบาก หลังจากนั้นเราก็ไปช่วยเวเลตนะครับ วางใบให้เขาเล่นไม่ได้ แล้วก็เตรียมจะยิง stun ถึงทีครับ แต่ว่าเรียบร้อยแล้วครับ แตกไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็วางท่า2ให้เพื่อน ในจุดที่ปลอดภัยครับ ได้ warp กลับบ้าน ต่อไปเป็นจังหวะที่ หนีมาแล้วแพนด้าถูก hook นะครับ ก็แค่วาง skill ใบไป ถ้าใบไม่ติดก็กดอีกทีเพื่อเป็น stun นะครับ เพื่อให้เขาหลุด skill หลังจากนั้นก็เปิด warp ให้เพื่อนกลับบ้านครับ เป็นจังหวะ save เพื่อนด้วย skill ใบ stun แล้วก็ เปิด warp ครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ว่าเรามีของหนีครบนะครับ มี ล้างมี flicker เราเลยเข้าไปเปิดป่าให้เพื่อนครับ ทีนี้เราล้างก่อนแล้วก็ flicker ออกมาเรียกเพื่อนอีกทีครับ เขาเสีย skill ไปพอสมควรแล้วนะครับ จังหวะนี้เราก็ได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ถ้าเพื่อนรอดอยู่เราก็เปิด warp ให้เพื่อนกลับไปครับ จะได้มาเติมเราอีกทีหนึ่ง ครับผม แล้วก็วางใบ stun ป่วนไปเรื่อยครับ วง fight ครับ แล้วก็นั่นแหละครับ cooldown เราครบ 40% เนาะ เราก็สามารถวางใบ stun เปิด warp อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ ทั้งใบทั้ง stun ทั้ง ส่งเพื่อนกลับบ้านเรียกเพื่อนมาอะไรประมาณนี้ พอ cooldown มันครบ 40% นะครับ แปะ แปะ แปะไปครับ cooldown แป๊บเดียวใช้ได้อีกเรียกเพื่อนมาอีกรอบ ส่งเพื่อนกลับบ้านไป ครับผม ต่อไปเรามาดูอีกเกมหนึ่งนะครับ
The sun goes
จังหวะนี้ครับ ถ้าเราผลักผิดทางนะครับ มันเป็นดาบสองคมนะครับ เราจะช่วยเขาให้เขาเข้าป้อมเขาได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราผลักเขาออกมา เขาก็จะเล่นยากขึ้นนะครับ กว่าจะเดินกลับไป แล้วก็วางใบ้วาง stun เหมือนเดิมครับ จังหวะนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่เป็นจุดเด่นของ Rouie เลยนะครับ ที่เรียกเพื่อนกลับบ้านพร้อมกันหลังจากวง fight เสร็จ จะไม่เสียเวลามากเลยครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับไปที่เดิมครับ ด้วย ulti เล่นต่อได้เลยครับ ไม่เสียเวลาอย่างเยอะเลยครับ 3 ตัว 4 ตัวสามารถกลับไปเติมเลือดเต็มแล้วก็เล่นต่อได้ครับ เห็นไหมครับว่าต่อไปเรามาปุ๊บเนี่ยเรามา gank ฟาสเขาต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียเวลากลับไปบ้านฝั่งตรงข้ามยังไม่เกิดเลยครับ ก็จุดเด่นมากๆเลยนะครับสำหรับ skill Rouie combo นี้ warp กลับบ้านแล้วกลับมาที่เดิม
My name was
มาดูจังหวะนี้กันบ้างนะครับ เราจะเห็นว่าแพนด้าเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดอีก แล้วก็เออร์เล่ากำลังจะเกิดนะครับ เราคำนวณเวลาให้ดีครับ ส่งแพนด้ากลับบ้านแล้วหลังจากนั้น ทีมได้เปรียบนะครับ แล้วก็ warp มาที่คองเลยครับ พอเราไม่ได้เล่นด้วยกันกับคนอื่นเราไม่รู้นะครับ อย่างเห็นไวโอกับเมดไปบวก ถ้าสมมุติเขาเกิดพลาดหรืออะไรขึ้นมานะครับ เขาสามารถกด warp มาที่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับทำให้เขารอด แต่ผมลืมบอกข้อเสียไปนิดนึงของ ulti ครับ ถ้าเราเปิด warp นะครับศัตรูเห็นนะครับว่าเราตีอยู่ ตีคองอยู่ ถ้าเกิดว่าทีมแบบสูสีกันอย่างเงี้ย จะเป็นอะไรที่ไม่ดีนะครับ เป็นการบอกตำแหน่งเขาว่าเรากำลังตีอยู่นะครับ มันขึ้นที่ minimap ของฝั่งศัตรูครับ ก็สำหรับมือใหม่ที่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปลองเล่นแล้วก็ประยุกต์ใช้กับ skill ของ Rouie ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ